สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรก็ดูได้นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เป็นดวงภาพรวมค่ะ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงไพ่นำดวงจากองค์พระพิฆเนศได้ปางอะไรหมายเลขอะไรสำหรับชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรท่านได้ไพ่พระพิฆเนศปางสองเสียนนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีจิตวิทยาที่ดีก็เหมือนกับว่าท่านเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพราะความ แบบว่า เขาเรียกว่าคนมีเสน่ห์เนาะคนมีเสน่ห์คนที่ รู้จักปรับตัวเข้ากับคนอื่นนั่นแหละนะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ ท่านจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เพราะท่านน่ารักอยู่แล้วแหละอาจารย์มองเนาะเนี่ย ไพ่ปางนาฏนาฏศิลป์ค่ะลีลาไร่ลำงานบันเทิงสื่อต่างๆก็แปลว่าใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวข้องกับพวกนี้ยิ่งดีเลยค่ะช่วงนี้เนาะ ท่านจะดีขึ้นแหละ แม้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นโควิดงานที่ผ่านมามันอาจจะดูว่านิ่งๆแต่ต่อไปนี้มันจะเลื่อนไหลเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวไร่ลำขององค์ท่านละ ก็แปลว่างานการท่านจะเริ่มเข้ามาละนะคะก็ จะมีงานเข้ามาป้อนงานท่านละใครทำพวกสื่อโฆษณาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงก็ได้นะคะ ท่านจะได้รับความรักความเมตตาเพราะท่านเป็นคนจิตใจดี นั่นเองนะคะ หมายเลขสิบห้าแล้วก็หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะโอเคมาดูพื้นดวงของ ชาวมังกรค่ะเดือนนี้ การงานการเงินความรัก เป็นเรื่องทั่วๆไป พลังงานไพ่ ถอดดวงชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรท่านได้ไพ่สามถ้วยค่ะ น่าจะมีการเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ เพราะว่าตัวเจี๊ยบตัว นกตัวไก่ก็ได้ออกจากไข่ นะคะ มีเด็กๆสามคนมาแบบ ดีใจเฉลิมฉลองกันอยู่นะมีราชินีพระจันทร์มีไพ่ เดียมเรอร์มีไพ่ จัสติก มีไพ่ The Empress ว้าวสุดยอดเลยคู่พระคู่นาง Chariot ชำลาน แปดไม้ อัศวินถ้วย สองเหรียญอ่ะโอเคค่ะ ไพ่ตำแหน่งอนาคตดีนะ ไพ่ตัวตนก็ดีค่ะเพราะไพ่ตัวตนเป็นสามถ้วย สามถ้วยก็แปลว่าหมายเลขสามนะมีสังคมมีเพื่อนเยอะก็ได้มีคนรักและเมตตาก็ได้หมายเลขสามการสื่อสารการประสานงานนะถ้าเป็นเรื่องของงานก็แปลว่าท่านจะได้รับความสำเร็จใครว่างงานจะได้งานทำจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นนะคะหมายเลขสามอาจารย์ตีจากไข่ที่มันกำลังฟักเป็นลูกนกลูกเจี๊ยบอยู่เนี่ยนะคะ ก็แปลว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้ท่านอัศวินถ้วยชาริออตนะเป็นความสำเร็จเกิดขึ้นอืมนะคะ ใครที่ไปยื่นเรื่องเอกสารวีซ่าไปต่างประเทศ หรือเป็นเรื่องยื่นเอกสารเรื่องอะไรก็ได้กับหน่วยงานราชการหน่วยงานแบงก์ก็จะเกิดความสำเร็จค่ะ การงานบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปกินตำแหน่งใหม่อืมความรับผิดชอบที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ The Emperor กับ Chariot ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายให้ความรักเมตตาท่านอืม ให้การส่งเสริมท่านนะคะไพ่สองเหรียญใบนี้แปลการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีต้องมีคนแบบคอยสนับสนุนหมายเลขสองการถือเหรียญที่คนเล่นม้ากระดกสองข้างเนี่ยนะคะมันแปลว่ามีคน balance ท่านอยู่มีคนช่วยท่านอยู่อืมเพราะถ้าเขาถอนตัวเมื่อไหร่ท่านก็ตก ตกม้ากระดกอืมนะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตาเพราะไพ่ขยายเป็นอัศวินถ้วยชัยชนะและความสำเร็จอยู่แล้ว เอ่อ Emperor Chariot ในเรื่องงานนะคะโดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานราชการก็ยิ่งดีนะ อ่าทหารตำรวจก็ดีหรือ งานด้านอื่นก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสถานทูตหรือสจวตนักบินแอร์โฮสเตสพวกนี้ก็มีโอกาสจะดีขึ้น เดินเรือก็ได้ค่ะใครที่ยังไม่มีเกณฑ์แบบ เอ่ออะไรนิ่งมานานน่ะอืมก็ตอนนี้จะมีการเคลื่อนไหวอ่ะมีไพ่ Temperance อยู่ตำแหน่งที่บอกว่าจะมีการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็แปดไม้เท้ามันคือ การแบบไฟละการไม่นิ่งละชีวิตก็จะไม่นิ่งละงานการก็จะไม่นิ่งอืมทุกอย่างมันตื่นตัวละ ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในเดือนกันยาจะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้เข้ามาละสองเหรียญขยายด้วย Emperor อัศวินถ้วย Chariot แปลว่าเงินก้อนใหญ่จะเข้ามาแล้ว เงินจากงานนะจากความสามารถของท่านนี่แหละค่ะไพ่แปดไม้เท้า นะอ่าใครที่ทำงานแบบ เกี่ยวข้องกับศาลก็ได้นะอืมก็ดีค่ะเกี่ยวข้องกับผู้ตรวจสอบบัญชีหรือตรวจสอบเอกสารอะไร พวกนี้ก็ก็ถือว่าโอเคมากๆนะงานก็จะดีมากๆอืมการเรียนก็เหมือนกันใครไปสอบชิงทุนหรือใคร สอบจะไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินถือว่าดีมากละ นะคะ ส่วนเรื่องของความรักอาจจะเป็นประเด็นนะยังเป็นรักแบบไม่ชัดเจนอยู่อืมนะคะ แปลได้สองประเด็นนะ หนึ่งท่านอาจจะไปพัวพันกับคนที่เขามี คนของเขาอยู่อ่ะเขายังเคลียร์กันไม่ได้อะแต่แต่เหมือนกับท่านไม่รู้ก็ได้อาจารย์มองท่านไม่ทราบว่าเขา ท่านอาจจะรู้จากปากของคนที่เข้ามาหาท่านว่าเขาเลิกแล้วแต่จริงๆแล้วยังไม่ขาดค่ะดูดีๆนะคะ อืมแต่ไม่ใช่แปลว่าท่านกับเขาคุยกันไม่ได้คนเราคุยกันได้แต่ต้องให้ คนนั้นเขาเคลียร์ปัญหาเขาให้ได้ก่อน อืมอาจารย์แปลเป็นประมาณนี้นะคะ ความรักอาจจะเจออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้าท่านอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยด้วยกันอาจจะมีเหตุปัจจัยมือที่สามเข้ามาทำลายความสัมพันธ์บ้างแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกค่ะ สามถ้วยราชินีพระจันทร์คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นกรรมเก่าท่านนะ Justice กับแปดไม้เข้ามาทำให้ ครอบครัวท่านวุ่นวาย สัมพันธ์รักไม่ราบรื่นแต่แล้วในที่สุดแล้วคนของท่านน่ะ อาจารย์มองว่าเขาเป็นคนที่ ก็ยังเคารพกฎเกณฑ์ กติกาของ ความรับผิดชอบชั่วดีอยู่แหละในที่สุดเขาก็ยังเลือกท่านนะ อืมอาจารย์แปลประมาณนี้นะใครที่อยู่เป็นครอบครัวมีลูกแล้ว อยู่ๆชะตากรรมมันมาเจอแบบนี้ใจเย็นๆนะให้มีเหตุมีผลประคับประคองกันไปนะคะไพ่สองเหรียญนะ ท่านยังเป็นคู่กันอยู่ มีโอกาสจะดีขึ้นอ่านะคะส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนถูกใจอัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วยมาแล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หน้าตาดีหล่อเหลาหรือคุณผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงที่สวยอ่ะนะดูจากราชินีพระจันทร์กับเอ็มเพสนะคนโสดนะมีเกณฑ์จะเจอคนที่ที่เข้ามาหรือบางคนเจอคนใหม่ไปเลยหรือบางคนก็เจอคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอ่ะ อาจจะเพื่อนตั้งแต่เรียนมัธยมก็ยังได้เลยไพ่เด็กๆนั่งม้ากระดกอ่ะ อืมนะคะหรือบางคนก็คุยแชท กับคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศคนละศาสนาก็ได้เนี่ยสำหรับรักใหม่ๆก็มีโอกาสดีๆสำหรับชาวมังกรในในเดือนนี้ ในเรื่องของความรักนะอาจารย์มองนะ ส่วนปัญหาอื่นไม่มีค่ะสุขภาพยังแข็งแรงไม่ได้มีปัญหา อืมชัยภูมิบ้านของคุณก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ นะคะที่มองเห็นน่ะมีพระแม่อุมาพระแม่กวนอิม พระนเรศวรมีพระเจ้าตากมี โอเคละที่บ้านนะคะสิ่งเจ้าพ่อกวนอูก็มีค่ะ อืมปังมาก นี่ถ้าใครรับราชการทหารตำรวจมีเจ้าพ่อกวนอูเนี่ย ใบนี้เจ้าพ่อกวนอูนะคะ โอเคดีมากๆเลยขอไพ่ ขยายสรุปแนวโน้มดวงอีกครั้งหนึ่ง ว้าว แป๊บหนึ่ง ไพ่สรุปดวงของท่านอีกห้าใบนะคะ พลังงานไพ่บอกว่า อืม ในไพ่ใบเดียวกันอัศจรรย์สามถ้วยเฉลิมฉลองอีกละ ไพ่ความสุขค่ะ นี่ไพ่เงินเข้ามาเงินเต็มบ้านละ เจ็ดไม้แปลว่าความทะเยอทะยาน ความ มีพละกำลัง ความเข้มแข็งความขยันอดทนเป็นเลิศนะคะ อัศวินเหรียญราชินีดาบ โอเคค่ะ ไพ่ดีค่ะ ไพ่ก็ต้องสรุปในเรื่องของเงินรายได้และผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำแน่นอน บางท่านอาจจะมีแผนซื้อรถซื้อบ้านก็ได้ มีแผน นำเงินไปให้แม่ให้ครอบครัวที่บ้านนะ อ่าเป็นลูกที่ดีกตัญญูรู้คุณนะคะสำหรับชาวมังกรเนาะ อ่าเรื่องงานดีค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังรักเมตตา ท่านก็ยังทำงานของท่านต่อไปได้เรื่อยๆ เท่าที่อยากอยู่ไม่ต้อง อะไรนะคะ อยู่จนเกษียณเลยก็ยังได้เลยเนี่ย เรื่องงานมั่นคงค่ะ เพราะเป็นราชินีเหรียญกับ ราชินีดาบนั่นเองนะคะ การเงินก็ยังล่ำซำความรักก็ ยังปรับตัวเข้ากันได้ล่ะค่ะ ก็ยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหนล่ะค่ะ ก็ยังอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้อ่านะคะ ไม่ว่าจะ ความรักแบบไหนอะแบบชายหญิงหรือความรักแบบ อ่าประเภทแบบอีกประเภทหนึ่งอะก็ยังโอเคนะ เพราะความรักก็มีมีหลายรูปแบบนะคะ ทุกคนค่ะ อาจารย์มองชาวมังกรมีความสุขแน่นอนปักนี้นะคะ ขอให้เฮงๆเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ